ทำไมถึงเลือกรุ่นนี้
คือจริงๆอะนะหารถรุ่นเล็กๆคันเล็กๆเพราะว่าอยู่คอนโดไงเราเลยอยากได้คันเล็กเพราะว่ามันจอดง่ายเข้าออกเลี้ยวถอยหลังอะไรเงี้ยสะดวกค่ะ
ใช่ใช่ เพราะว่าอย่างเรารู้แล้วนะว่าคอนโดเนี่ยที่จอดค่อนข้างจะจำกัดคือ่นี่ก็แทบจะ
จอดใช <chuckles>
ซ้อนกันอยู่แล้วนะคะนี่คือโชคดีมากได้ที่จอดแบบมุมนี้พอดีนะคะก็เลยเลือกเป็นอยู่ความคล่องตัวของเราด้วยคนก็เป็น่ผู้หญิงเรา
ใช ก็เลือกหลายรุ่นเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายก็มาตกที่ตัวนี้ใช่
มาจบที่นี้นี่แหละคือเนื้อคู่ของฉัน สวัสดีค่ะพบกับเซลล์แพล Suzuki APY นะคะสำหรับคลิปนี้แพลจะพามาชมรุ่น Celerio GX นะคะสีขาวนะคะแต่งแบบว่า clean clean เลยแบบว่าแต่งไม่เยอะเรียบหรูดูดีเอางี้ดีกว่าสำหรับด้านหลังของแพรเป็นรุ่นท็อปนะคะรุ่น GX นะคะ 451,000 บาทนะคะแต่ถ้าเป็นสีขาวแบบนี้นะคะเพิ่มเงินอีก 3,000 บาทนะคะจะรวมเป็นเท่าไหร่ 451,000 บวกค่าสีขาวไป 3,000 บาทนะคะแต่ถ้าเป็นสีอื่นไม่เพิ่มเงินนะคะคันนี้แต่งอะไรบ้างอย่างที่แพรบอกว่าแต่งไม่ต้องเยอะเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นตัวท็อปอยู่แล้วคันนี้ติดแค่ชุดแต่งรอบคันเพิ่มขึ้นไปนะคะตัวนี้จะเป็นชุดแต่งนะคะ เอซาของ Santo เช่นเคยนะคะเป็นสีขาวให้ตัดกับ body รถแต่ก็ยังคง shape ที่เป็นสีดำด้านข้างค่ะตัดให้ดู body รถเนี่ยดูยาวขึ้นนะคะดูเฉี่ยวขึ้นนะคะ นี่เลยด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ติดซุ้มล้อนะคะที่เป็นสีดำนะคะตัดขอบนะคะเพิ่มความคมให้กับตัวรถจะได้แบบว่าดูไม่จืดเกินไปแล้วกันเนาะเพิ่มความเรียบๆแต่เพิ่มความดูเท่นะคะให้ตัวค่าตัวรถนี่สีดำแบบนี้นะแต่งแบบ clean clean เลย นี่นะคะเป็นชุดแต่งของงาน Santo นะแต่แล้วคนบอกว่าคุณแพรมีแบบเดียวหรองานแต่งาน ชุดแต่งเนี่ยแพรมีหลายแบบนะจะเป็นท่อเดี่ยวท่อคู่เนี่ยถ้าลูกค้าสนใจก็ทักมาเดี๋ยวแพรส่งตัวอย่างให้ดูชอบแบบไหนนะตัวสปอยเลอร์ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้รถเราเนี่ยดู body กว้างขึ้นหลายๆคนจะมองว่าคุณแพรรถมันดูเล็กจังทำยังไงดีแพรจะนำเป็นแต่งแค่ชุดแต่งรอบคันที่ติดสปอยเลอร์ไปนะเขาต่อ shape ตัวรถเราออกมานะคะให้ตัดกับให้รับกับตัวชุดแต่งด้านหลังแบบนี้นะคะ นี่เลยคันนี้จะเป็นแบบท่อเดี่ยวนะท่อหลอกนะคันนี้ทำอะไรบ้างติดชุดแต่งแล้วนะคะเราเพิ่มความปลอดภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องหลังนะคะตัวนี้นะคะแล้วก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะคะที่จะส่งสัญญาณเตือนเวลาที่เราแบบว่าเฮ้ยจะชนแล้วชนแล้วนี่นะคะเขาก็จะดังตืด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 อย่างนี้นะคะลูกค้าแล้วก็จะมีกล้องให้ด้วยนะคะ อ่ะมาอยากเห็นภายนอกกันแล้วนะคะอยากดูภายในกันไหมอ่ะเดี๋ยวจะพามาดูภายในดีกว่าว่าคันนี้แต่งอะไรแค่บอกก่อนเลยว่าเดิมๆเนี่ยเป็นเบาะผ้าแต่หลายท่านจะมองว่าเฮ้ยเบาะผ้าคือปัญหาเนี่ยบางคนแพ้ฝุ่นหรือบางคนรู้สึกว่าดูแลรักษายากจังเลยคุณแพรวทำยังไงแพรวเชียร์ให้เป็น เปลี่ยนเบาะหนังนะคะตัวนี้ นี่นะคะคันนี้เขาค่อนข้างจะคุมโทนนะลูกค้าเบาะเนี่ย ลงท้ายว่าคือสีอะไรสีจริงคือสวยมากนะนั่นก็คือเป็นสีเทานะลูกค้าสีเทานี่ให้แบบว่ากลืนกับตัวสีภายในตัวรถนะคะสีก็จะกลืนๆแต่เพิ่ม ลูกเล่นตัวเบาะโดยเล่นได้สีแดงนะคะตัด body shape เบาะแบบนี้นะคะรูปทรงเบาะต่างๆคือสวยมากสวยงามนะคะนี่เลยแล้วก็ติดกล้อง บันทึกหน้ารถนะคะ นี่แต่กล้องเนี่ยจะเป็นแบบกระจกมองหลังนะคะเพราะตัวนี้เขามีหน้าจอมาให้แล้วเพราะว่าเป็นตัวท็อปอะเนาะก็จะมีหน้าจอมาให้นะเป็นตรงกระจกมองหลังนะคะเราติดเป็นกล้องให้นะเป็นกล้องบันทึกหน้ารถด้วยแล้วเวลาถอยหลังเนี่ยเราก็สามารถดู ระยะถอยหลังเนี่ยจากตัวกระจกมองหลังได้เลยโอ้โหครบครันเวอร์นะคะเป็น 3 in 1 สุดๆนี่เลยแต่งแค่นี้เลยสวยครบจบเลยแต่งไม่เยอะไม่ต้องแบบคิดอะไรให้แบบปวดหัวนี่แต่งง่ายๆแบบนี้เลยค่ะด้วยความที่เป็นตัวท็อปอยู่แล้วตัวฟังก์ชันค่อนข้างจะแน่นความสวยหรูหราก็คือมีให้ในตัวอยู่แล้วสำหรับรุ่น Celerio GX นะใครที่สนใจแบบว่าแต่งง่ายๆเรียบๆหรูๆแบบว่าไม่ต้องคิดเยอะอันนี้เป็นหนึ่งสิ่งที่ ไม่ต้องเบื่อเลยแต่งแค่นี้คือแบบ บางคนรู้สึกว่าแต่งเยอะมันจะเบื่อไหมอะไรแค่บอกแต่งเนี้ยไม่มีเอาไม่มีแบบไม่มีเบื่อเอาง่ายเลยนะติดคิ้วกันสาดที่เป็นสีดำด้วยเห็นไหมเพิ่ม shape ข้างบนให้ตัวคิ้วกันสาดเป็นสีดำตัดด้วยชุดแต่งที่เป็นสีดำโหลงตัวสุดๆนี่นะคะคิ้วกันสาดสีดำแบบนี้ นี่ค่ะโดยรวมแล้วสวยงามเหลือเกินนะคะนี่ใครที่อยากได้แต่งแบบนี้นะคะดูแบบว่าเป็นดูเรียบๆไม่อยากแบบเบื่อง่ายก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางค่ะให้ลูกค้าลองเลือกลองตัดสินใจดูว่าแต่งแบบนี้สีนี้โอเคไหมคะใครที่ชอบแบบนี้นะคะแนวทางการแต่งแบบนี้นะก็สามารถแคปมาหาเซลลแพลวนะคะแล้วก็มาบอกได้เลยว่าความต้องการลูกค้าเป็นแบบไหนนะอยากแต่งแบบไหนแบบเอ้ย clean clean สะอาดตาสะอาดเท่ๆเรียบหรูดูดีไม่ต้องเยอะไม่ต้องคิดเยอะนี่ค่ะแต่งแบบนี้คือสวยมากๆนะคะใครสนใจก็ทักมาหรืออยากแต่งแบบว่าสีสันสดใสไปเลยก็มีเช่นกันนะคะสนใจก็อย่าลืมนะคะทักเบอร์เมมเบอร์ขึ้นไลน์หาแพรหรือโทรหาแพรก็ได้ค่ะเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตไปก่อนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปส่งมอบกันแล้วไปกันเลยไปส่งมอบกันเลย ไปกัน เหมาะกับคุณอันมากเพราะลูกค้าตัวเล็ก
ใช่
พวกคนระวัง
ก็คืออยากได้เล็กๆแบบ
เนี่ยแหละโอเคเล็กแต่ขนของเก่งเวอร์
ที่มันส เออแต่อันนี้ได้อยู่
โอเคแล้วก็ถ้าแบบว่ากลัวแบบว่าเปิดพื้นที่หรืออะไรเงี้ยก็เอาตัวนี้ลงก็ได้บ้านบางตามันก็จะเพิ่มพื้นที่ไปอีกเบาะก็แบ่งพับได้
อือหือ ได้ แล้วข้างล่างก็คืออะไรใช่ไหม
เป็นอย่างอะไรใช่ค่ะ
ขอดูนิดนึง
ก็จะมีพวกแม่แรง
อืมค่ะ
จ้ะ ตัวเซ็นเซอร์ก็ติดให้แล้วนะคะ ตรงนี้2จุดด้านล่าง นี่ค่ะ ตรงนี้กับตัวนี้ อันนี้ ใช่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกล้องนะคะ
ดังมาก
อันนี้เวลาล้างอัดฉีดก็ให้ตัวระวังหน่อยแบบว่าอย่าแบบพยายามแบบเอาตัวสายไปฉีดเนาะเดี๋ยว
อ๋อจะโดนกล้อง่
มันจะเข้ากล้องใช ถ้าล้างแบบปกติฝนตกอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาค่ะ อ๋อ
แก่แล้ว
เหมือนน้องหนูเลยค่ะสั้นเวอร์นี่ก็สั้น
จริงแล้วอ๋อ อ๋อหนูยาว
อ่ะเวลตัวเปิดนะคะ คุณอันสังเกตตรงตัวนี้มันจะมีเหมือนแบบเป็น ตัวล็อกเนี่ยอ่ะ ร้อนนะคะเห็นไหม
ตรงนี้ใช่ไหมร้อนอืม
มันจะมีเหมือนแบบ เนี่ยค่ะเราสังเกตตรงนี้มันจะมีเหมือนเอาผ้านิ้วสอดไปเนี่ยตัวเนี้ยอ่ะคุณลองโอเคอ่ะสวัสดีค่ะพบกับเซลแพลนะคะ ก็มาถึงเจ้าของรถคันนี้แล้วที่อาจจะเห็นแพลรีวิวไปตอนอยู่โชว์รูมไปแล้ว ก็คือมาส่งให้คุณอานนี่อยู่นี่คือเจ้าของรถคันนี้ที่บอกว่าแต่งน้อยแต่มากนะคือแค่แต่งไม่แต่งอะไรเลยแต่คือสวยสวยครบคุณบอกว่าเป็นแบบว่า
ไม่แต่งอะไรเลย
เรียกแต่งแบบไหนนะคุณแบบว่าเรียบๆหรูๆแต่แบบใช้งานคือไม่เบื่อเนาะคือแบบ
เรียบๆใช่
เป็นได้ทุกแนวอย่างนี้ดีกว่านะคะแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะในการแต่งอ่ะคุณมาถามหน่อย คุณอาเป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กเล็กเลยนี่อยู่คันคือแพรตัวใหญ่ไปเลยนะคะอ่ะคุณอาอันดับแรกคือ
เลย <chuckles> ค่ะ
ทำไมถึงเลือกรุ่นนี้
คือจริงๆอะนะหารถรุ่นเล็กๆคันเล็กๆเพราะว่าอยู่คอนโดไงอะไรอยากได้คันเล็กเพราะว่ามันจอดง่ายเข้าออกเลี้ยวถอยหลังอะไรเงี้ยสะดวกค่ะ
ใช่ใช่ เพราะว่าอย่างเรารู้แล้วนะว่าคอนโดเนี่ยที่จอดค่อนข้างจะจำกัด
จอดใช
คือ่นี่ก็แทบจะ
<chuckles>
ซ้อนกันอยู่แล้วนะคะนี่คือโชคดีมากได้ที่จอดแบบมุมนี้พอดีนะคะ
ใช่
ก็เลยเลือกเป็นอยู่ความคล่องตัวของเราด้วยแล้วคนก็เป็น่ผู้หญิงเรา
ใช ก็เลือกหลายรุ่นเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายก็มาตกที่ตัวนี้ใช่
มาจบที่นี้นี่แหละคือเนื้อคู่ของฉันอะไรอย่างงี้แล้วบอกเลยโอ้โหอีกหนึ่งสิ่งคือแพรต้องขอบคุณคุณมากๆเพราะว่ากว่าจะได้คันนี้คือ story เราแบบยังไงคุณแบบ
ลุ้นลุ้นกันมาก
ลุ้นมากแล้วคือคุณก็แบบคุณคือแบบสู้มาก
<chuckles>
คือแพรก็แบบคุณนันแบบ คือเราก็อยากให้ยังไงอะคืออยากให้ลูกค้าเนี่ยสมหวังคืออยากได้แล้วคือเขาแบบน่ารักแล้วเราก็ไม่ถอดใจ เราก็หาวิธีจนแบบโอเค
ค่ะ
จน
ต้องขอบคุณคุณแพรวเหมือนกัน <chuckles>
ใช่ขอบคุณอันด้วยที่แบบคุณอันแบบไม่แบบพอคุณอันแพรขออีกรอบนึงนะขอแบบขอสู้อีกรอบนึงคอยบอกได้คุณแพรอะไรเงี้ยแล้วคำหนึ่งที่แบบแพรแบบโอ้ยมีความสุขมากแพรพูดว่าอะไรนะคืออันอ่ะยังไม่รู้ก็ไม่เป็นไรอยากให้คุณแพรปิดจ็อบได้โอ้โห
ใช่ เพราะว่าจริงๆอาจจะไปรถไฟฟ้าได้ไงเพราะว่าอยู่ตรงเนี้ยก็นั่งรถไฟฟ้าได้
ใช่ก็ยังคิดว่ายังไม่จำเป็นแต่คนบอกว่าไหนเลือกคุณแพรแล้วแล้วก็คุยกันมาแล้วเลยอยากคุณแพรปิดจ็อบได้นี่แพรรู้สึกแบบโอ้โหแพรแล้วทำให้แพรรู้สึกว่าแพรอยากให้ลูกค้าได้แล้วก็
อืม ขอบคุณค่ะ
อยาก ทำให้ลูกค้าได้แบบยังไงอะรู้สึกว่าประทับใจที่สุดเนาะเพราะว่าลูกค้าไว้ใจแล้วก็เชื่อใจแพรแล้วขอบคุณมากๆเลยทั้งหมดคุณอาร์ตทำร่วมมือดีมากแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวพี่ชายด้วยคือทุกคนแบบโอเคมากแบบให้ความร่วมมือดีคนก็ไม่ถอดใจแนะนำไปทางไหนคนก็บอกได้คุณแพรวตามนั้นไม่ว่าจะเป็นทุกการแต่งใช่ไหมเราก็ช่วยกันเลือกประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยควันก็เลือกแบบนี้ออกมาสวยๆ
ค่ะ ใช่ ใช่ช่วยเลือกค่ะ
ใช่อ่ะต่อไปให้คุณอันรีวิวเซลล์บ้างว่าตั้งแต่แบบเราเจอกันเราแบบจองเราจนแบบวันเนี้ย
ค่ะ อื ก็จริงๆจริงจริงๆแล้วว่าอันเจอคุณแพรวจากในคลิปก่อนเพราะพอเปิดเข้าไปใน
แพรวแรงเป็นไงบ้าง ค่ะ
YouTube แล้วเจอคุณแพรวแล้วเห็นแบบว่าเออคุณแพรวแบบส่งรถให้ลูกค้าท่านอื่นอะไรเงี้ยก็ดูรีวิวแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเซลล์แบบดูเหมือนว่าดูแลลูกค้าดีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ดูแล เซลล์บอกเซลล์บอกอองไม่ใช่เหรอ
ใช่ <laughs> ให้คำแนะนำอะไรเงี้ยไม่อองไม่อองค่ะแต่ว่าแนะนำลูกค้าดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าติดต่อโทรไปตามเบอร์ที่คุณแพรวให้ไว้อะไรเงี้ย่แล้วก็เลยได้คุยกัน
เอาเซลล์อองอองไม่ใช่อ๋อ ไม่เอาไม่เอา อืมค่ะ ใช ใช่มันเป็นงานมอเตอร์ด้วยเนาะแล้วก็แบบว่าคุณอาบอกว่าสะดวกโทรกลับมาด้วยนะคะแล้วก็อ๋อโอเคแพลนั่งกินกาแฟตอนเช้าเตรียมเข้างานจำได้เลยเหตุการณ์แล้วก็โอเคค่ะแล้วก็คุยกันประมาณวันเนาะวันสองวันมีงานพอดีแล้วก็เลยบอกว่า
ใช่แล้ว ใช่ ใช่ใช่แล้วก็มีงานพอดี
งั้นเอางี้ไหมมาหาที่งานใช่ไหมก็เลยมานัดกันเจอกันแล้วกว่าจะเจอกันก็ฮอก็ใหญ่เหลือเกิน
ใช่ <laughs> ใช่
เจอกันเสร็จก็ตอนแรกจะไม่ใช่รุ่นนุ้ยไม่ใช่รุ่นท็อปเนาะเป็นรุ่น GL
ใช่เป็นรุ่น GL
แต่มานั่งดูในงานดูงานแล้วลองนั่งแล้วรู้สึกว่ารุ่นเนี้ย
คือรุ่นนี้คืออันแบบไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มไงมันมีจอมาให้แล้วซึ่งถ้าอันเอา GL อันต้องไปใส่ใช่
ใส่จอใช่
อันก็เลยเอาตัดสินใจเป็นรุ่นนี้ดีกว่า
เพราะว่าเหมือนว่าเขาเป็นล้อแม็กด้วยคือ
ใช
ราคาแตก่ต่างความรู้สึกว่ามันคุ้มกับสิ่งที่ได้ถูกต้องไหมคะ
ใช่
ก็ทั้งแม็กทั้งตัวเบาะด้านหลังที่แบ่งพับได้คุณอันรู้สึกว่าตัวนี้แหละมันตอบโจทย์คุณอันมากกว่ามีจอให้เนาะแล้วก็ติดเพิ่มเติมเป็นตัวกล้องบันทึกหน้ารถนะคะแล้วก็กล้องมองหลังเนาะคอยบอกว่า
อืม ใช่ อืม
เพิ่มความแบบว่ามั่นใจให้กับตัวเองเวลาถอยถ้าใส่เซ็นเซอร์อีกหนึ่งแมทเพราะว่ากันเราต้อง
<laughs> ใช่ใช่ กันใช่ไหมคะ
safe ไปทุกทางนะแล้วก็เป็นเบาะหนังแค่นี้เลยแต่งง่ายๆใช่วันนี้ช่วยมาขายของแล้วแหละแบบดูขนาดนี้คนที่กำลังตัดสินใจอยู่ลังเลอยู่คุณอันช่วยแบบว่า
ใช่ แค่นี้เลยเราแต่งนิดเดียวใช่ ก็ถ้าใครกำลังตัดสินใจเลือกรถนะคะ ลองพิจารณารุ่นนี้ดูเพราะว่าอันก็ดูแล้วมันประหยัดน้ำมันด้วยใช่ไหมอันก็
ใช่ความประหยัดนิดนึง
น้ำมันใช่
ใช่แล้วน้ำมันอะไรสมัยเนี้ยอย่างที่เรารู้
ใช่ประหยัดน้ำมันแล้วก็เล็กๆขับง่ายหาที่จอดรถก็ง่ายแล้วก็ราคาสบายกระเป๋า <laughs> ใช่
ใช่ใส่กระเป๋าแล้วก็ค่าซ่อมบำรุงรถมันใช้ไปมันต้องมีค่า
ใช่
maintenance เนาะซ่อมบำรุงคนก็คือแบบ
ถ้าใครสนใจติดต่อคุณแพลวได้เลย
ก็มอง ใช่ต้องเซลลแพลวนะคะอย่าลืมมาทักมานี่คุณอันการันตีแล้ว ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆโอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะก็ดูแลกันไปอย่างนี้เนาะใครมีปัญหาอะไรก็ทักหาแพลว
ดูแลดีมาก ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแล้ว ก็เดี๋ยวใช่ค่ะ
ตลอดค่ะโอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาต ส่งมอบแถวเอกสารเพียงแค่นี้ก่อนใครที่สนใจก็ทักมานะคะวันนี้แพลวกับเพื่อนขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ